สถานการณ์น้ำในกว๊านพะเยาลดระดับลงต่ำสุดในรอบ 10 ปีค่ะ ส่งผลกระทบโดยตรงต่ออาชีพชาวประมงรอบกว๊านพะเยา แต่ว่าชาวบ้านที่นั่นก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ จากเดิมที่เคยหาปลาขายก็หันมางมหอยลายขายสร้างรายได้ทดแทน นักข่าวพลเมืองคุณยุทธภูมิ นามวงศ์ลงพื้นที่กว๊านและพูดคุยกับชาวบ้านที่นั่นค่ะ
ชาวบ้านในจังหวัดพะเยาออกหางมหอยลายน้ำจืดที่ริมชายฝั่งกว๊านพะเยากันอย่างคึกคัก หลังจากที่น้ำในกว๊านพะเยาแห้งขอดจากปัญหาภัยแล้งที่กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ทำให้ชาวบ้านรวมทั้งชาวประมงพื้นบ้าน ออกงมหาหอยลายนำไปขายแทนการหาปลา เนื่องจากปลาและกุ้งที่เคยมีอยู่ได้ลดลงจำนวนมากจากสถานการณ์ภัยแล้งทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นนับพันบาทต่อวันจากการงมหาหอยลายน้ำจืดขาย ครับท่านครับตอนนี้นะครับ จังหวัดพะเยามีแหล่งทำมาหากินแหล่งใหม่นะครับ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ เนื่องจาก ภาวะภัยแล้งของปีนี้นะฮะที่กว๊านพะเยาน้ำแห้งมากนะครับ แต่ว่าเป็นโอกาสให้พี่น้องประชาชนนะครับ ได้ ลงทำมาหากินที่กว๊านพะเยาแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือการ งม หาหอยลายนะฮะซึ่งเป็นหอยลายที่สวยงามมากนะครับ และเป็นอาหารที่ เลิศรสนะครับชั้นยอดทีเดียวนะครับนำไปผัดนำไปยำได้สบายเลยฮะแล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องชาวริมกว๊านพะเยาอย่างยิ่งนะครับ
บัว
เป็นหอยยังครับ
หอยลายเจ้า
ลองพอแล้วครับ
หอยลาย
เอาไปยัดอะไรกินล่ะ
ผัดเจ้า
เอาไปพัดล่ะ
ผัดพริกเผาผัดฉาก็ได้
อ๋อเรายิบขึ้นมาเลย
<laughs>
เอาซื้อกิโลตัวไหนฮะ
วันนี้กิโล30แล้วเจ้า
กิโล30ล่ะ
เจ้าแต่ว่ากิโล20วันนี้ขึ้นราคาว่าคนเยอะ
<laughs> แล้วขึ้นราคา โดยชาวประมงพื้นบ้านกล่าวว่า ปีนี้กว๊านพะเยาแห้งแล้งมาก
พูดขึ้นมาพอแล้วครับ
ทำให้หอยลายชนิดนี้แพร่พันธุ์
เอา
เป็นจำนวนมากทำให้คนที่เคยหาปลาหรือหากุ้งหรือเก็บผักขายในกว๊านพะเยาได้หันมาทำอาชีพงมหาหอยลายขายแทน
ผมขึ้นมาผม
ซึ่งก็สามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดีในช่วงฤดูแล้งนี้ หอยลายล่ะ โอ้ครับ
น้ำจืด
หอยน้ำจืดล่ะ โอ้เนาะ แล้วก็มาหาถึงวันแล้วครับ
มากำลังได้มาใน2 วันอยู่
พ่ออยู่ไหน
อยู่หลายก้อน
อยู่หลายก้อนมั้งกะ
อยู่บ้านแสงรู้ไหม
จะได้มาหู้จะได้มาหู้มันมีหอยลายนะ
มันเขาโทรอ่านข่าวออกจากข่าวไหม
เขาลงข่าว
ลงข่าว
ก็เลยมางมพอ
ยั่วกันเลยงมครับ
มีนักก็ครับแถวนี้นี่
มี
ไหนบ้านยาย
ยายอยู่พานนี่เจ้า
อยู่พาน โอ้แล้ววันนี้จะได้มางมหอยเพชรเนี่ย
เจ้าก็มันจำเป็นมาเลยมาพอ
กะ เอามากันหลายก็ครับอันนี้
มา5-6 คนน่ะ
ได้กี่กิโลแล้วเนี่ย
กูยังหู้ได้กี่กิโลน่ะมันจังขายที่เนาะ
ประมาณเนาะนะกึ่งตอนนี้ได้กี่กิโล
ประมาณสักอะไรอะ 5 โลนี่เนาะ
ประมาณ20 โลนะเจ้าเดียวนะ
เจ้า
กี่ถุงซื้อกี่ถุงวะนี่
สามถุงเจ้า
3 ถุงเอาไปยังไงครับ
เอาไปฝากมันด้วยเจ้าไปพัดเลย
ฝากคนเลยเอา ไปพัดล่ะ
เจ้า
ครับอย่าลืมนะครับมาอุดหนุนหอยลายนะครับของกว๊านพะเยานะอร่อยมากนะครับและ ถ้าหากท่านสนใจอยากจะ งมหาเองก็ได้นะครับ อาชีพงมหอยที่กว๊านพะเยาครับ
นี่เป็นความพยายามในการปรับตัวเพื่อประกอบอาชีพของคนในท้องถิ่นค่ะ แต่ว่าปริมาณน้ำที่แห้งลงของกว๊านพะเยาในปีนี้ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อปริมาณกุ้งปริมาณปลาที่ลดลงเท่านั้นค่ะ ยังส่งผลกระทบต่อปริมาณน้ำดิบเพื่อใช้ผลิตน้ำประปาสำหรับคนพะเยาด้วย คุณผู้ชมสามารถสื่อสารสถานการณ์ภัยแล้งใกล้ๆตัวของคุณผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ